ลาหลายนาย ลาตัวหนึ่งทำงานอยู่ในสวนผลไม้ มันรู้สึกว่ามันต้องทำงานหนักทุกวัน แต่กลับได้กินอาหารเพียงนมและข้าวโพด มันจึงไปขอร้องนางฟ้าให้ช่วยเหลือ นางฟ้าจึงส่งมันไปอยู่กับช่างปั้นหม้อ นับจากนั้นเจ้านายคนใหม่ก็ใช้ให้มันแบกหามดินก้อนใหญ่เป็นระยะทางไกลๆทุกวัน เพื่อนำมาปั้นเป็นหม้อ แต่อาหารที่มันได้รับกลับเป็นเพียงฟางแห้งๆ และน้ำเท่านั้น ลาจึงขอร้องนางฟ้าอีกครั้งให้เปลี่ยนเจ้านายให้มัน คราวนี้นางฟ้าส่งมันไปอยู่กับช่างฟอกหนัง เจ้านายคนใหม่ให้ลาทำงานหนักยิ่งกว่าเดิม ซ้ำยังเฆี่ยนตีทุกวัน ทำให้มันสำนึกได้ว่าชีวิตตอนที่อยู่สวนผลไม้กับเจ้านายคนแรกนั้นแสนสบายยิ่งนัก ตอนนี้มันรู้เพียงว่าหากมันไม่ยอมทำงานหนักเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ มันต้องถูกถลอกหนังไปฟอกขายเป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทุกข์ยากลำบากที่สุดคือผู้ที่ไม่พอใจในสภาพที่ตนเป็นอยู่